สวัสดีค่ะมากินข้าวผัดพริกถั่วหูหมูนะคะนี่นะคะ นี่นะคะแซ่บๆเลยค่ะ ผัดมามาทานกันได้เลยนะคะ ข้าวราดจานเดียวผัดพริกถั่วนะคะ หูหมูนะคะนี่ค่ะหูหมูนี่นะคะ นี่ค่ะ ใส่แบบแซ่บๆแล้วก็จบด้วย แตงโมนะคะซื้อมานะคะยี่สิบบาท ค่ะ พวกผัดขายผลไม้นะคะ ซื้อเข้ามานะคะ ยี่สิบบาทเท่านั้นยี่สิบบาทเท่านั้น ถือถือลูกใหญ่ไม่ไม่ไหวเราก็ซื้อเป็นลูกเล็กค่ะ เป็นลูกเล็กได้เลยนะคะมาทานกันได้เลยจ้า นี่ค่ะ ค่ะอร่อยนะคะไปด้วยข้าว นะคะข้าวราดจานเดียวของเรานะ อร่อยค่ะ แซ่บๆเลยนะคะใส่ถั่วเต็มที่ ข้าวราดจานเดียวกินง่าย นี่นะคะ แซ่บอย่าบอกใคร อร่อยนะคะหูหมู คลุกกับข้าวนะคะเนี่ย จานเดียวก็อร่อยได้นะคะ ใส่พริกใส่หัวหมูนะคะพริกแกง ใส่ถั่ว จะมองเห็นไหมเนี่ยแตงโม แตงโมอยู่ในถุงค่ะเพิ่งซื้อมาค่ะ แล้วเราก็แช่ยังไม่ใส่จานเดี๋ยวเราทานแล้ว ผัดพริกเนี่ยคลุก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 กับข้าวเนี่ยจะอร่อยนะคะ นี่ค่ะมากิน กินกับข้าวได้นะ หวานฉ่ำ กินข้าวคำหนึ่งแตงโม อร่อยอ่ะ อืมแดงนะคะเนี่ย ใส่ถุงมันแช่ง่ายหยิบกินง่ายด้วย เดี๋ยวก็หมดไปแล้ว ซื้อเป็นลูกลูกมันใหญ่ไม่ไหวถือ กินกันได้เลยค่ะอันนี้เป็นคลิปไม่ยาวนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะก็วันนี้เรามากิน นี่ ข้าวราดจานเดียวผัดพริกนะคะผัดพริกหูหมูนะคะ พร้อมแตงโมหนึ่งชิ้นนะคะ อยู่ในถุงนี่แหละค่ะกินแบบง่ายๆนะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้มีความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ